สวัสดีค่ะ ป้าชื่อวันวิสาเลี้ยงจำปานะคะ เป็นลูกหนี้ของกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ป้าได้นำที่ดินผืนที่อยู่ปัจจุบันไปจำนองไว้กับเจ้าหนี้นอกระบบ 34 ตารางวา เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็รักษาแม่ที่ป่วย มีลูกชาย2 คนก็กำลังเรียนยังไม่จบ ต้องทำงานคนเดียวตามลำพังเพื่อ หาเงินมาส่งดอกเบี้ย เงินต้นก็ยังไม่มีให้เจ้าหนี้ มีความรู้สึกท้อแท้และเหนื่อย กลัวว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วอ่ะ ลูกกับแม่จะอยู่ยังไง ป้าได้ไปติดต่อธนาคารทุกที่ แต่ก็ได้รับคำตอบเหมือนกันทุกที่ว่า ป้าไม่มีฐานเงินเดือนไม่สามารถกู้ได้ เพราะแต่ก่อนป้าทำงานรายวัน เสร็จจากงานที่ร้านก็จ่ายเป็นเงินสดให้ เลยไม่มีสลิปเพื่อ ไปทำเอกสารกู้เงิน จนกระทั่งมาถึงธนาคารธกส.มีเจ้าหน้าที่เขาแนะนำป้าว่ามีกองทุนหมุนเวียน เพื่อการกู้ยืม แก่เกษตรกรและผู้ยากจนของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ป้าเลยเข้าข่ายสามารถกู้ได้ โดยกองทุนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน ที่มีปัญหา ติดจำนำจำนอง ที่ดินในการขายฝากกับ ในทุนนอกระบบ โดยมีดอกเบี้ยในการกู้ยืมเพียงร้อยละ5 บาทต่อปี อยู่ในวงเงินไม่เกิน 2,500,000 บาท มีระยะเวลาการส่งสูงสุดถึง 20 ปีด้วยกันทำให้ป้ามีความหวังก็เลยลองยื่นคำร้องขอกู้จากคำแนะนำของธกส.และได้ดำเนินการตามขั้นตอน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือด้านเอกสารให้กับป้า ในการขอกู้เงินจากคณะอนุกรรมการกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน ในที่สุดป้าก็ได้รับ การอนุมัติคำขอกู้เงิน ในจำนวนเงิน 130,000 บาท เพื่อมาชำระหนี้ และไถ่ถอนที่ดิน โดยมีแผนการชำระภายในระยะเวลา 10 ปี ป้าก็ได้ทำงานรับจ้างทั่วไป จนตอนนี้ได้มาขายของขายอาหารอยู่หน้าบ้าน บวกกับลูกชายได้ทำงานแล้ว2 คน โดยมีรายได้เสริมคือเปิดร้านซ่อมรถอยู่กับบ้าน รายได้ทั้งหมดของครอบครัวป้าได้นำมารวมกัน และแบ่งชำระหนี้เดือนละ 2,000 บาท ซึ่งตอนนี้ป้าส่งมาได้ 5 ปีแล้ว ป้าก็ส่งมาโดยตลอดโดยไม่เคยผิดนัด จากดอกเบี้ยที่ป้าส่งร้อยละ5 บาท ปัจจุบันป้าส่งแค่ร้อยละ2 บาท ในเมื่อเขาให้โอกาสเราแล้ว เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์มีวินัยในการส่ง ประหยัดอดออม จนทุกวันนี้ป้าได้เป็นลูกหนี้ชั้นดี ใครมีปัญหาเหมือนป้านะคะ ป้าขอแนะนำให้ไปปรึกษากับ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานเกษตรอำเภอ และก็ธกสในภูมิลำเนาของตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำนักงาน ปลัด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธนาคารธกสนะคะ ที่ให้โอกาสป้า มีกองทุนดีๆช่วยเหลือคนจนอย่างป้า และผู้ที่ไม่สามารถไปกู้กับธนาคารได้ ให้ได้มีบ้านอยู่ มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณมากค่ะ